เพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ ปัจจุบันพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากเลยละครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อให้เกิดขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้โดยวิธีทางธรรมชาติ แต่ผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้นะครับเขาได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทำให้เราสามารถใช้พลาสติกได้อย่างสบายใจมากขึ้นครับ
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเพิ่มทางเลือกในการป้องกันและรับมือกับภาวะโลกร้อนทำให้คุณอนุวัฒน์ได้ริเริ่มโครงการค้นคว้าวิจัยพลาสติกชีวภาพ จนได้เม็ดพลาสติกจากแป้งมันสำปะหลังที่มีคุณสมบัติเทียบเท่ากับพลาสติกทั่วไป แต่สามารถย่อยสลายได้ 100%โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่นี่ยังเป็นที่แรกและที่เดียวในเมืองไทย ที่สามารถผลิตเม็ดพลาสติกชีวภาพได้อีกด้วยครับ
พลาสติกชีวภาพเนี่ยกับพลาสติกปกติทั่วไปมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
คือพลาสติกชีวภาพที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะครับ มันต้องไม่เหลือสารตกค้างใดๆก็ตามที่อยู่ในธรรมชาติอีกเลยเช่นเมื่อมันย่อยสลายแล้ว
ครับ
มันจะกลายเป็นน้ำเป็นอากาศ และกลับคืนสู่ธรรมชาติไป ในขณะที่พลาสติกทั่วไปที่เราใช้อยู่เนี่ยมีสิ่งตกค้าง ซึ่งมันเป็นผลต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากในอนาคตครับ
และบริษัทได้มีการกำหนดทิศทางที่จะใช้เม็ดพลาสติกชีวภาพในการทำผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยไหมครับ
คือขณะนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตถุงพลาสติกซึ่งได้รับมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรามีความเชี่ยวชาญในการผลิตถุง แต่ในด้านอื่นๆเนี่ยเราก็ยินดีที่จะชักชวน บริษัทอื่นๆ หรืออุตสาหกรรมอื่นๆ เข้ามาใช้ประโยชน์จากเม็ดพลาสติกเหล่านี้นะครับนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่าน หรือเอาไปต่อยอดทางธุรกิจอื่นๆได้อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมในประเทศไทยอย่างมากนะครับ เพราะว่าสามารถนำวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยไปขึ้นรูปสำหรับตัวบริษัทเอง หรือเอาไปพัฒนาทำอย่างอื่นได้ต่อไปครับ
ในขณะที่พลาสติกทั่วไปใช้เวลาในการย่อยสลายยาวนาน 300-400 ปี แต่พลาสติกชีวภาพกลับใช้เวลาในการย่อยสลายไม่เกิน 180 วัน อีกทั้งยังมีราคาถูกกว่าเม็ดพลาสติกชีวภาพที่นำเข้าจากต่างประเทศ 3-4 เท่า ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยลดปริมาณขยะให้กับโลกของเราครับ
เมื่อขยะพลาสติกชีวภาพได้ถูกฝังกลบลงไปในดินนะครับ จะถูกย่อยสลายได้อย่างสมบูรณ์โดยจุลินทรีย์ทางธรรมชาติ จนกลายมาเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำและปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งไม่สร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมครับ และข้อมูลดีๆแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้ามาชมเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้สวัสดีครับ
เพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด